สวัสดีเพื่อนๆชาว DC Universe Club ทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ Comic Recap นะฮะ ที่เราจะมาเล่าเนื้อหาของการ์ตูนเล่มนั้นนะครับผม เรายังอยู่ที่ Batman v Superman Dawn of Justice Prequel นะครับ comic ภาคต้นของหนังนะฮะ ตอนที่ 4 ครับ เป็นเรื่องราวของ Superman นะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราจะรู้ว่ามุมมองของสื่อนะครับผม แล้วก็ประเด็นคำถามต่างๆ ที่สื่อมวลชนเนี่ยตั้งคำถามต่อ Superman มีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูตอนแรกเลยนะฮะสามารถดูตอนแรกได้จากที่นี่ครับ
ในเช้าวันหนึ่งขบวนรถไฟเกิดอาการผิดปกติควบคุมไม่ได้ มันวิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดและกำลังจะแหกโค้งดิ่งลงสู่หน้าผา แต่ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่ก็กลับมองเห็นความหวังสีน้ำเงินแดงบินผ่านมา Superman พวกเรารอดแล้วเจ้าหน้าที่พูดด้วยความดีใจ เมื่อมาถึง Superman ก็เริ่มใช้ heat vision ตัดขบวนผู้โดยสารกับขบวนที่จ่ายพลังงานแก่รถไฟออกจากกัน จากนั้นเขาก็เอามันออกจากเส้นทางด้วยวิธีที่ค่อนข้างดูรุนแรงไปสักหน่อย และเขาก็พุ่งไปยังแยกขบวนไฟข้างหน้าอีกครั้ง มันดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆแล้วเขาต้องระวังให้ช่องระหว่างขบวนห่างพอที่รถไฟจะหยุดแล้วไม่ชนกันเป็นโดมิโน แต่แล้วทางข้างหน้ากลับเป็นทางเลี้ยวหักศอก ถ้ารถไฟยังไม่ชะลอมีความหวังได้กระเด็นออกจากนอกรางแน่ เขาต้องเปลี่ยนแผน Superman บินไปดักข้างหน้าเพื่อที่จะชะลอความเร็ว แต่เขาต้องระวังให้มาก ถึงเขาจะมีพลังมหาศาล แต่ถ้าใช้แรงมากไปมันจะกลายเป็นว่าเขาทำรถไฟขาดสองท่อน และเขาก็รู้ดีเลยล่ะว่าผู้โดยสารข้างในไม่ได้เป็นบุรุษเหล็กอย่างเขา Superman พยายามจะชะลอรถไฟแต่ดูเหมือนมันกำลังมาถึงจุดโค้งซะแล้ว เขาต้องเปลี่ยนแผนอีกครั้ง ใช้แรงมหาศาลที่มีอยู่ยกรถไฟสองขบวนหน้าขึ้นจากราง พาเหาะลงมาจอดที่ข้างล่างหน้าผา และรอจนหน่วยกู้ภัยมาช่วยผู้โดยสาร รายการเจาะข่าวครับซึ่งนำเอาผู้ที่เห็นด้วยและผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของ Superman เนี่ยมานั่งถกกันครับดำเนินรายการโดยเทอร์รี่ มิสเตอร์วีดแมนครับก็ได้พูดครับว่าเขาก็เข้าใจนะครับว่าผู้คนกำลังกังวลกับตัวตนของ Superman อยู่ครับกังวลกับพลังของเขา แต่การกระทำของ Superman เนี่ยก็พิสูจน์ให้เราเห็นและครั้งแล้วครั้งเล่านะครับว่าเขาช่วยผู้คนมากขนาดไหนนะฮะและประชาชนอย่างเราครับก็โชคดีแล้วครับที่มี Superman ทีนี้ก็มาฟังความเห็นของศาสตราจารย์การาเซียนะครับผมผู้ที่ไม่เห็นด้วยของตัวตน Superman ฮะเขาบอกว่ามันก็จริงครับที่ Superman ทำหน้าที่ของเขาได้อย่างกล้าหาญแต่การที่คุณมีพลังเหมือนพระเจ้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณเป็นพระเจ้านะ พวกเขาไม่ได้กังวลในมุมมองเล็กๆแบบนั้นครับแต่เขาอยากให้มองที่ภาพใหญ่กว่านั้นครับกับคำถามที่ว่าสมควรแล้วเหรอที่ให้มีคนที่มีพลังแบบนี้อยู่ร่วมกับประชาชนฮะโดยที่ไม่ได้สื่อสารกับเขาเลยด้วยซ้ำครับและ Superman ก็ไม่สามารถปรากฏตัวหลายที่ในขณะเดียวกันได้นะครับผมและก็เชื่อว่า Superman ก็คงต้องมีการตัดสินใจครับว่าจะต้องไปช่วยแก้ปัญหาที่ไหนก่อน เขาเอามาตรฐานอะไรครับมาตัดสินว่าคนไหนควรรอดหรือคนไหนควรตายครับศาสตราจารย์กาลิเซียครับก็เลยตั้งข้อสงสัยขึ้นมาครับว่าแล้วทำไม Superman ถึงไม่ยอมเข้าไปยุติขัดแย้งสงครามต่างๆครับทั้งที่สงครามเนี่ยคือการเข่นฆ่าผู้คนไปมากมายครับซึ่งวีดแมนก็เห็นด้วยครับว่าถ้าเกิด Superman เข้าไปร่วมสงครามเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายที่สุดครับ ซึ่งการาเซียก็เสริมต่อนะครับว่าถ้าหาก Superman ตัดสินใจเข้าไปขัดขวางสงครามขึ้นมานะครับจะมีใครมาหยุดเขาได้ครับพวกกองทัพของแต่ละประเทศเนี่ยจะพยายามใช้วิธีไหนบ้างที่จะไปหยุดเขาครับอาวุธชีวภาพหรือว่าการใช้ระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นห่วง Superman นะครับเขาเป็นห่วงครับว่า Superman จะสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในห้วงล้อมสงครามนั้นได้หรือเปล่าพิธีกรเทอรี่ของเราครับก็มองเวลาครับนี่คงต้องเป็นช่วงที่ต้องตัดเข้าโฆษณาแล้วครับ และประเด็นถกเถียงนี้ก็เป็นที่สนใจมากของชายคนหนึ่งครับที่เขากำลังมองดูข่าวนี้ทางหน้าจอทีวีอยู่